แอดขอเล่าโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนฟิลิปปินส์ใจละลายกันทั้งฮอลล์ก่อนเลยค่ะ เพราะโชว์วันสองของคอนเสิร์ต Blackpink Deadline World Tour ที่ฟิลิปปินส์อารีนาวันที่ สอง นี่ น้องลิซ่าคือตัวแม่ด้านความใส่ใจท้องถิ่นอีกแล้วจ้า คือมีช่วงหนึ่งที่น้องลิซ่าขึ้นเวทีด้วยลุคใหม่ ที่ทำเอาแฟนๆ ฟิลิปปิโนกรี๊ดแตกทั้งสนาม เพราะน้องเลือกใส่ OXGN ซึ่งเป็นแบรนด์เสื้อผ้าท้องถิ่นของฟิลิปปินส์นะคะทุกคน แอดบอกเลย มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะ เพราะศิลปินระดับโลกที่ขึ้นเวทีสเกลใหญ่แบบนี้ ส่วนใหญ่เขาจะใส่แบรนด์ระดับ high-end หรือชุดเวทีที่เตรียมจากทีมแฟชั่นของตัวเองทั้งนั้น แต่น้องลิซ่ายังคงสนับสนุนแบรนด์ท้องถิ่นเหมือนเดิม โดยเลือกหยิบแบรนด์ local ของประเทศเจ้าภาพมาใส่แบบมั่นๆ สวยๆ บน stage ใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์อย่างฟิลิปปินส์อารีนาแอดนี่แบบโอ้ยน้อง หนูชนะใจคนทั้งอารีนาไปเลยลูก แล้วมันมีความหมายมากกว่าความสวยนะคะ มันคือการให้เกียรติ คือความตั้งใจ และคือข้อความเงียบๆ ที่น้องส่งถึงแฟนฟิลิปปิโนว่า แอบเห็นนะ และแอบใส่ใจทุกคนอยู่นะ แฟนฟิลิปปิโนหลายคนเขาแชร์ภาพพร้อมเขียนประมาณว่า ลิซ่าเลือกแบรนด์บ้านเรา น้ำตาจะไหล คือ feel ปลื้มใจแบบสุดๆ ในมุมวิเคราะห์ของแอดนะคะ นี่คือทักษะของซูเปอร์สตาร์ตัวจริง น้องไม่ได้แค่ขึ้นเวทีโชว์ให้โลกดู แต่รู้วิธีสร้างความผูกพันกับแฟนในแต่ละประเทศ ซึ่งมันทำให้ภาพลักษณ์ของน้องดูเข้าถึงง่าย อ่อนโยน แต่ก็เท่และมั่นใจแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของลิซ่ามาตลอด เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ร้อง ไม่ใช่แค่เต้น แต่แต้มบุญน้องขึ้นพุ่งแรง เพราะเพียงแค่ใส่ใจเล็กๆ ที่มันกลับยิ่งใหญ่ในสายตาแฟนๆ ค่ะ และแอดขอบอกเลยนะ การเลือกใส่แบรนด์ท้องถิ่นแบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องสไตล์ แต่เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่บอกว่าลิซ่าเป็นศิลปินที่ไม่ลืมมองคนรอบตัว ไม่ว่าประเทศไหนก็พร้อมจะให้เกียรติหมด อันนี้แหละทำให้น้องเป็น global star ที่แฟนรักไม่รู้จบจริง ๆ และเรื่องต่อไปเป็นโมเมนต์ที่ทำให้เหล่าแฟนๆ ของน้องลิซ่าต้องปวดใจค่ะ ตอนที่แอดเห็นคลิปที่แฟนๆ ถ่ายมา แอดนี่ใจหายวาบ เหมือนหัวใจจะหลุดออกมาเลย เพราะน้องลิซ่าบาดเจ็บ ใช่ค่ะ เจ็บจริงๆ ไม่รู้ว่าสะดุดหรือเป็นอะไรมากไหม คือในคลิปที่แม่แม่ๆจีนถ่ายลงเว่ยป๋ เห็นชัดมากว่าตอนที่น้องลิซ่าวิ่งอยู่บนเวที น้องมีอาการเจ็บขา เดินก็เหมือนพยายามฝืนอยู่ แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพของน้อง น้องก็ยังยิ้ม และทำการแสดงยังโชว์ต่อแบบไม่แผ่วเลย แอดบอกเลยว่า นาทีที่เห็นน้องยังต้องแสดงต่อทั้งที่เจ็บ หัวใจแอดเจ็บตามไปด้วยจริง ๆ ค่ะทุกคน แล้วแฟนคลับจีนนี่คือไม่ไหวเหมือนกัน ห่วงน้องสุดๆ โดยเฉพาะตอนรู้ว่าน้องลิซ่าเจ็บตอนโชว์เพลง Forever Young ในคืนวันที่ สอง คือช่วงนั้นเป็นจังหวะที่ต้องวิ่ง ก็เลยเห็นชัดว่าน้องมีอาการเจ็บขา ไม่รู้ว่าน้องไปพลาดเจ็บตัวตอนไหน แม่แม่จีนก็เลยพากันคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องแบบรัวๆเลยว่า ลูกเล็กของฉัน ขอให้หายไวๆนะ อย่าเจ็บอีกเลย บางคอมเมนต์บอกว่า ดูแล้วเหมือนข้อเท้าพลิก ลูกใส่ใจสุขภาพตัวเองเป็นอันดับแรกนะ ทัวร์ครั้งนี้มันไม่คุ้มที่ลูกจะต้องทุ่มขนาดนี้เลย บางคอมเมนต์ก็แสดงความคิดเห็นเหมือนใจจะขาดบอกว่า โอ้ย เดินกระโดดขาเดียวเลย บางคอมเมนต์ก็ปลอบใจว่า ลูกขอให้ทุกอย่างโอเค แข็งแรงสุขภาพดีตลอดไปนะ คือคำว่าลูกเล็กของฉันนี่ แฟนจีนเขาเรียกน้องบ่อยมากนะคะ มันให้ feel แบบทั้งรัก ทั้งห่วง ทั้งทะนุถนอมสุดๆ บางคอมเมนต์คือเจ็บแทนหนักมาก มีคนเขียนว่า ใจเจ็บแทนลูกเล็กของเราเลย หวังว่าเธอจะหายไวๆนะ บนเวทีคือ queen ตลอดกาล แต่ลงจากเวทีก็ขอให้ดูแลตัวเองดีๆ นะลูก อ่านแล้วแอดยังน้ำตาคลอเลยทุกคน เพราะเห็นด้วยกับคอมเมนต์ของแม่แม่ๆจีนสุดๆ เวลาน้องอยู่บนเวที น้องคือ queen ตัวจริง ทั้งพลัง ทั้ง stage presence คือไม่มีใครแทนได้ แต่พอลงจากเวที แอดก็อยากให้คนที่เรารัก อยากให้ดูแลตัวเองดีๆ นะลูก แอดว่านี่แหละคือความรักแบบจริงใจของแฟนๆที่มีต่อน้องลิซ่า ไม่ใช่แค่ชื่นชมในความเก่ง แต่เป็นห่วงแบบคนในครอบครัวเลยค่ะ ใครที่มีคลิปเพิ่มเติมหรืออยากแชร์ความรู้สึก ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดตามอ่านหมดแน่นอนค่ะทุกคน มาดูพลังความโกรธของแม่แม่ๆจีนกันบ้างค่ะ เพราะดราม่านี้กำลังลุกเป็นไฟในเว่ยป๋และมันแรงจนแอดเองยังอึ้งไปหลายวิเลยค่ะ คือเรื่องมันเกิดขึ้นในช่วงท้ายของคอนเสิร์ตนะคะ ที่จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทั้งสี่สาวต้องถือป้าย BABY ซึ่งเป็นรูปตอนเด็กของตัวเอง ปกติป้ายพวกนี้ทีมงานต้องเตรียมไว้ให้เรียบร้อยอยู่แล้ว แต่พอถึงเวลาจริง ๆ ปรากฏว่ามีป้ายของจีซู เจนนี่ และโรเซ่ครบ แต่ของน้องลิซ่าไม่มี แอดเห็นแล้วแบบ เอ้าทำไมเป็นแบบนี้อะมันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะทุกคน นอกจากคำว่า จงใจ มันชัดเกินไปว่ามีการไม่ให้ความสำคัญกับน้องลิซ่า ทั้งที่นี่คือโชว์ของทั้ง สี่ คนแบบชัดเจนมาก ดีที่มีแฟนถือป้าย BABY ลิซ่าติดตัวมาแล้วส่งให้ทีมงาน น้องเลยมีป้ายเหมือนกับคนอื่น ไม่งั้นโมเมนต์นั้นจะออกมาขาดขาดเกินเกินๆไปเลย แต่แค่นี้ไม่พอนะคะ เพราะพอแฟนจีนเห็นก็พากันวิจารณ์ว่า คนอื่นได้ป้ายใหญ่สวย ของน้องลิซ่าได้ทีหลัง แถมขนาดยังเล็กกว่าชัดเจน แล้วแม่จีนก็ระเบิดค่ะทุกคน เว่ยป๋อคือไฟลุกเป็นหางว่าวเลย มีโพสต์หนึ่งที่แรงมากจนกลายเป็นไวรัล เขาบอกว่าอีก สาม คนได้ป้ายใหญ่สวยๆ ส่วนลิซ่าไม่ได้ตั้งแต่แรก พอได้ทีหลังก็ได้ชิ้นเล็กกว่า แบบนี้ไม่แคร์กันแล้วหรอ ว่าจะต้องแกล้งทำเป็นเท่าเทียมกัน และแอดบอกเลยนะคะ ว่าคอมเมนต์อื่นๆในเว่ยป๋อนี่คือแรงกว่านี้อีกหลายเท่า แอดลองแปลมาแล้ว โอ้โห แรงแบบที่แอดไม่สามารถพูดในคลิปได้จริงๆ ใครอยากรู้ต้องไปแปลกันเองนะคะ บอกเลยว่าทั้งด่าทั้งเหน็บ ทั้งประชดแบบจัดเต็มสุดๆ บางคนถึงขั้นคอมเมนต์ว่า อยากให้ยุบวงไปเลย แรงแค่ไหนคิดดูค่ะ ส่วนอีกกระแสคือ แฟนจีนหลายคนมองว่า อีก สาม คนรับป้ายทั้งที่รู้ว่าลิซ่าไม่มีของตัวเอง และสตาฟไม่เตรียมให้ลิซ่าตั้งแต่แรกคืออะไรกัน ฟังแล้วแบบโอ๊ย แอดเข้าใจเลยว่าทำไมแม่จีนถึงเดือด เพราะในมุมแฟนๆ ของน้องลิซ่า มันเหมือนการไม่ให้เกียรติอย่างแรงชนิดที่ต่อให้ไม่อยากคิดมาก แต่มันก็คิดค่ะทุกคน เพราะโมเมนต์แบบนี้มันไม่น่าพลาด สุดท้ายแอดอยากฝากไว้นิดนึงว่า การจัดคอนเสิร์ตระดับโลกแบบนี้ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ คือสิ่งที่ไม่ควรมีข้อผิดพลาดเลย โดยเฉพาะในโมเมนต์ที่เกี่ยวกับความเท่าเทียมกันของสมาชิก เพราะแฟนคลับจับตาและให้ความสำคัญสูงมากค่ะ เรื่องนี้จะจบยังไงต่อ หรือจะมีคำชี้แจงอะไรจากทีมงานหรือไม่ แอดจะคอยตามให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะ